สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับ channel meemievill เพื่อนเดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมากิน โคขุนนะคะเพื่อนค่ะโคขุนเดอะพรีเมียมอยู่ที่อำเภอวานรนิวาสเนาะ ร้านอยู่ข้างนอกค่ะ เราพามาตรงนี้เนาะเดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะพามาเดอะโคขุนพรีเมียมวานรนิวาสนะเพื่อนๆค่ะ เราจำเป็นต้องพากย์เสียงนะคะว่าทางร้านเขาได้เปิดเพลงตลอดคลิปเลยเนาะ วันนี้เรามากับแม่นะคะ กับพี่สาวแล้วก็ป้าเนาะ นี่นะคะ เราโทรจอง ตั้งแต่5 โมงเย็นเนาะเพื่อนๆเนาะโทรจองนะคะว่าคือเรากลัวร้านมันเต็มอะค่ะเราก็เลยจองนี่นะคือเป็นเมนูนะคะ เราอยากได้แล้วเราก็ติ๊กติ๊กเนาะ ตามนี้นะคะ แล้วก็เมนูในร้านอีกมากมายค่ะเพื่อนๆค่ะหัวละ259 บาทนะคะ คืออยากบอกว่า เยอะมากค่ะบุฟเฟ่แบบเยอะมันเป็นบุฟเฟ่เนาะเราก็คือไปเลือกเอานะคะ นี่ก็เป็นน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มจะมี2รสนะหวานกับ ซีฟู้ดนะคะ แล้วก็มีนี่ส้มตำนะสำหรับใครที่ชอบกินส้มตำก็ไปตำได้ค่ะ แล้วก็นี่จะเป็นผักนะคะเนาะ ไอ้นี่ก็จะเป็นเมนูออเดิร์ฟนะคะ จะเป็นไส้กรอกทอดเนาะเส้นบะหมี่หยกลวกอะไรเงี้ย พวกนี้ก็จะเป็น โอ้ยมันเยอะมากเลยเพื่อนๆเราบอกไม่ถูกเลยเพราะมันเยอะมีทั้งผักทั้งเห็ดทั้งปลาหมึกทั้งเนื้อปลามี แต่ที่สำคัญคือกุ้งสดมากค่ะเพื่อนๆค่ะ ตัวใหญ่และสดมากเนาะกุ้งเนาะนี่เรามาเอาเนยค่ะเพื่อนๆนี่คือเนยนะนี่ก็คือเนื้อสไลด์ค่ะ อยากบอกว่าเราเป็นคนที่ชอบกินเนื้อมากนะเพื่อนๆค่ะร้านนี้เราถูกใจมากเลย เรามองมานานแล้วแต่ว่าเราไม่ได้เข้ามาสักทีเลย วันแม่ก็เลยพาแม่มาเนาะ เนื้อโคขุนนะคะ ระดับเกรดพรีเมียมเลยนั่นเพื่อน นี่เราก็มาย่างค่ะ ปลาหมึกนะคะ เนื้อกุ้ง คือมีทุกอย่างค่ะเพื่อนๆสำหรับใครที่แบบสายเนื้อนะห้ามพลาดร้านนี้เลย เราแนะนำ จริงๆ คือมันค่อนข้างที่จะเมนูหลากหลายมากค่ะ นี่เราสั่งมาอะไรไม่รู้อะเพื่อนๆริบอายอะไรสไลด์ เนี่ย มีเห็ดมีผักมีกุ้งมีฟักทอง สำหรับใครสายเนื้อสายจุกินจุนี่มาได้เลยแนะนำเลย นี่นะคะ เมนูเราอยากได้แล้วก็ติ๊กติ๊กติ๊กเพื่อนๆเขาก็จะมี มาเรื่อยๆค่ะ กินได้เรื่อยๆ259นี่คือเนื้อนี่คือไม่อั้นเลย สั่งมาได้เรื่อยๆนี่ค่ะแล้วก็กินกินกินเลย นี่เราชอบมากเลยตัวนี้เขาเรียกว่าริบอายเพื่อนริบอาย เป็นเนื้อที่แบบนุ่มๆสไลด์เนาะบางๆ อร่อยมาก นี่นะคะ ตอนแรกเราว่าจะมาคือพ่อพี่ชายแล้วก็ป้าแล้วก็พี่เราพี่สาวเราแล้วก็แม่เนาะ5-6 คน แต่ทีนี้พ่อกับพี่ชายไม่มาก็เลยได้แค่สี่คนก็คือ กินแค่กระทะเดียว นี่คำแรกง่ำ อร่อยมากอยากจะบอกว่าอร่อยมากเพื่อนแบบเนื้อมันจะบางๆมันๆเนาะแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มหวานๆอร่อย ใครผ่านไปผ่านมามาลองได้นะเพื่อนค่ะแนะนำเลยเดอะโคขุนพรีเมียมวานรนิวาสเพื่อนค่ะอันที่จริงมันน่าจะมีทุกเขาเรียกอะไรอะทั่วประเทศเนาะแต่ละสาขาทั่วประเทศแต่ว่าคือเราอยู่วานรเนาะก็จะมีนี่ในร้านก็จะมีไอติมมีทุกรสเลยเพื่อน ที่เราชอบมากเลยในร้านนี่คือกุ้งนะจะสดและตัวใหญ่มาก แบบตัวใหญ่จริง กุ้งตัวใหญ่จริงๆค่ะ นี่ก็เป็นเนื้อ เราสั่งมา ทีแรกว่าจะไม่หมดนะเพื่อนๆแล้วก็นั่งกินไปกินมาปรากฏว่าหมดค่ะ เพราะคือเราใส่เนื้อเนาะเราจะชอบกินเนื้อมากกว่าหมูซะด้วยซ้ำ เนื้อโคขุนเนื้ออะไรเนี่ยอร่อยก๋วยเตี๋ยวส่วนมากก็สั่งเป็นเนื้อนะเพื่อนนี่ งำ อร่อยมากอยากจะบอกว่าอร่อยมากเพื่อนน้ำจิ้มทั้งสองรสก็อร่อยน้ำจิ้มแบบหวานก็อร่อยน้ำจิ้มเปรี้ยวก็อร่อยนะคะ แนะนำเลยค่ะเพื่อนค่ะมาลองค่ะ เดอะโคขุนพรีเมียมค่ะ คือโคขุนเนี่ยจะเป็นขึ้นชื่อของจังหวัดสกลนะคือแล้วเราก็อยู่สกลนครคือส่วนมากเนี่ยทุกร้านจะมีเนื้อโคขุนแหละแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะราคาแพงค่ะเพื่อนค่ะเพราะมันเป็นโคขุนแบบเกรด A อะ เหมือนเขาเลี้ยงพิเศษอะค่ะ นี่เนาะวันนั้นก็กิน ปกติแล้วอะคลิปเราจะสดนะแต่ว่าวันนี้เราทำคลิปต้องพากย์เสียงอะเพราะว่าคือยังพูดในร้านเขาเปิดเพลงแล้วทีนี้พอเราลงคลิปไปมันติดลิขสิทธิ์เพื่อนค่ะมันก็ไม่ได้เนาะเราก็เลยต้องแบบต้องปิดเสียงเพลงไว้เงี้ย แล้วก็ได้มาพากย์เสียงเอา นี่คือกุ้งเพื่อน กุ้งก็สดอร่อยมากค่ะเพื่อนค่ะเรากิน ป้าแล้วก็พี่สาวเขาก็ enjoy นะเพราะว่าคือตอนแรกเราว่าจะกินเนื้อย่างกันธรรมดาเนาะวันแม่อะไรเงี้ยแต่ว่าเรานานๆกลับบ้านก็เลยพาแม่ออกมากินข้าวกันอะไรเงี้ยอยากบอกว่าอร่อยมากเพื่อนค่ะลองต้องมาลองนะสำหรับใครที่แบบเป็นสายเนื้อนะแบบ นี่ดูกุ้งตัวใหญ่ๆเลยนี่ดูเนื้อ บางๆอย่างนี้เพื่อนแบบจะเป็นแบบว่าจุ่มก็ได้หรือว่าจะเป็นย่างแต่ส่วนมากเราจะไปแบบไป ย่างเนยเนาะย่างเนยแล้วก็เขาเรียกอะไรเอาไปจุ่ม ต้มเนี่ยแล้วก็ขึ้นมาเลยเพราะว่า มันบางๆค่ะเพื่อนๆมันกินง่ายเนาะเนี่ย ย่อยง่ายไม่ต้องกลัวว่ากินแล้วแบบย่อยยากไม่ต้องกลัวเพื่อนค่ะเพราะว่ามันบางมาก แค่เราปุ๊บลงไปเนี่ยมันก็แบบสุก แล้วคือกินได้แบบ ง่ายๆเลยไม่ต้องกลัวว่ากินแล้วท้องอืดอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวเพื่อนค่ะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะบางกินง่ายเนี่ยดู บางมากๆสไลด์แบบบางๆเลย เนี่ยดูแล้วก็มีเนยเนยนี่คือไม่อั้นเลยนะสำหรับใครที่แบบชอบกินแบบย่างเนยกระทะร้อนอะไรเงี้ยเนี่ยมันจะมีเนยเยอะ แล้วก็ย่างไปเพื่อนค่ะเนี่ยดู นี่ตัวนี้ถาดใหญ่เพื่อนๆค่ะรวมเลยเราสั่งจะเป็นอะไรวะ เนี่ยอันนี้เป็นลูกเต๋านะคะเป็นเนื้อสไลด์แล้วก็เป็นลูกเต๋าเนื้อลูกเต๋าเนาะนี่เป็นถาดใหญ่เลยมา มันจะมีถาดเล็กกับถาดใหญ่นะเวลาที่เราติ๊กเนาะติ๊กว่าเราจะเอาถาดเล็กถาดใหญ่ นี่ก็เป็นเนื้อลูกเต๋านะคะหั่นชิ้นเนาะ นี่ก็อร่อยเพื่อนเอาไปต้มจิ้มน้ำจิ้มอร่อยมากเหมือนคล้ายๆกินแบบจิ้มจุ่มอะไรเงี้ยนี่ก็เป็นเนื้อลูกเต๋า อะไรวะซอสงาอะไรสักอย่างนะเพื่อนๆเราจำไม่ได้ชื่อมันนะตัวนี้เป็นสไลด์ถาดใหญ่เลย คือจะเป็นรวมทุกอย่างเพื่อนจะเป็นลิปอายเป็นหนอกพวงนมสไลด์อะไรเงี้ยเสือร้องไห้อะไรขาลายอะไรเงี้ยเนี่ยเราสั่งมา นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เครื่องดื่มก็มีเยอะนะเครื่องดื่มเราแต่ว่าวันนั้นเครื่องดื่มเราสั่งเป็นน้ำเปล่ากับเป๊ปซี่เนาะพี่สาวเราก็สั่งเบียร์ไปขวดหนึ่ง เราว่าราคา259นี่คุ้มนะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับใครที่แบบสายกินนะคุ้มนะเพราะว่ามันเป็นบุฟเฟ่ต์คือเรากินได้เรื่อยๆอะค่ะ นี่เราก็กินกินกินเพื่อนค่ะกินเสร็จแล้วเราก็พักแล้วเราก็ไปเอามากินต่อนะ แบบ enjoy eating มากวันนั้นว่าเป็นวันแม่แล้วก็แบบไม่สนละลดความอ้วนนะเพื่อนๆเพราะว่าเราก็ นานๆกลับบ้านเนาะเราก็เลี้ยงแม่เลี้ยงป้าเลี้ยงพี่อะไรเงี้ย อยากให้ไปลองเพื่อนๆไม่พูดอะไรมากแต่ว่าอยากให้ไปลองนะว่ามันอร่อยจริงๆ แค่น้ำจิ้มก็โอเคแล้ว แต่ว่าวันนั้นที่เราไปเราไม่ได้ตำส้มตำนะเพราะว่า เราไม่ได้ตั้งใจไปกินส้มตำใช่ไหมเราไปกินข้าวเนาะนี่ อร่อยมากเพื่อนๆค่ะสำหรับใครที่อยากจะไปลองชิมนะคะก็ไปชิมได้เนาะ ร้านเดอะโคขุนพรีเมียมวานรจะ ไปทางอากาศอำนวยนะคะจะสี่แยกเนาะแล้วก็จะไปทางอากาศอำนวย อยู่ทางซ้ายมือเลยติดถนนใหญ่เลยเพื่อน เป็นร้านไม่ได้ใหญ่นะเป็นร้านเล็กๆอยู่ข้างกับสนามกีฬาเนาะอำเภอวานรอยู่ข้างสนามกีฬา นี่ มันเป็นการกินที่โคตร enjoy เพื่อนๆวันนั้นแล้วก็คือที่วันที่เราไปคนไม่เยอะมีประมาณ3โต๊ะที่เราไปเนาะเพราะว่าปกติแล้วร้านนี้คนจะเยอะมากถ้าคนเยอะนี่แบบคนแน่นมันจะเสียงดังนะในความรู้สึกเราแต่วันนั้นแบบคล้ายๆกับว่าเราไปแบบ เป็นส่วนตัวมากเลยพี่แบบ private เพราะว่าเราอยู่ข้างในกันมีแค่โต๊ะเราแล้วก็เสียงมันไม่ค่อยดังอะค่ะ ถ้าเวลาที่ไปร้านอาหารอะถ้าเป็นเสียงดังเราจะไม่ค่อยชอบเราจะแบบชอบที่แบบเงียบๆส่วนตัวมากกว่า นี่เพื่อนเราจะกินเนื้อลูกเต๋าหั่นนะ เอาลงไปต้มเลยเนื้อลูกเต๋า อร่อยจริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะ อยากจะให้ไปลองชิมมากเลยใครที่แบบสายเนื้อสายแบบ ชิมสายอะไรเงี้ย คือเนี่ย เรากินไม่หยุดเลยตอนนี้เรา คือเราเป็นคนสั่งเมนูไงคะ คือแม่เราพี่สาวแล้วก็ป้าเขาจะคือรอกินเฉยๆใช่ไหมเราก็แบบ สั่งมาสั่งมาเรื่อยๆแล้วเราก็เอามาให้ทุกคนพอเรากินเสร็จเราก็แบบย่างให้เขาอะไรเงี้ย นี่ อร่อยจริงๆเพื่อนๆค่ะนี่ง่ำ โอ้ยมีกุ้งก็ตัวใหญ่ๆเลยนี่ดูกุ้งตัวใหญ่เลย เดี๋ยวเราจะกินกุ้งอะไรเนี่ยกุ้งเราก็วันนั้นกุ้งเรากินประมาณ4จานนะเราก็ถือว่าคุ้มนะเพื่อนๆเพราะว่ากุ้งมันตัวใหญ่มาก ค่อนข้างที่ตัวใหญ่มากๆเลย นี่มาก็ต่อไปก็ตามด้วยนี่เลยนี่คือพวงนมสไลด์เพื่อนๆค่ะ นี่ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆอยากให้ไปลองนะสำหรับใครที่แบบ อยากจะชิมนะเนื้อโคขุนนะคะขึ้นชื่อนะโคขุนเนี่ยสกลนครเนี่ยขึ้นชื่อโคขุนเลยเพื่อนค่ะซึ่งเราก็อยู่ สกลนครค่ะเนาะ นี่ชิ้นใหญ่ๆเลย อร่อยมากนะเพื่อนค่ะ นี่แล้วก็เป็นตัวนี้จะเป็นเนื้อเสือร้องไห้สไลด์นะคะนี่นะ
ไปซื้อข้าวไก่แล้วกลับมากิน
นี่แล้วก็นี่จะเป็นลิปอายนะคะตัวนี้ลิปอาย นี่เป็นลิปอายนะคะนี่เราก็ย่างตอนนี้เราจะย่างเนยเนาะ นี่ตอนนี้สุกแล้วเดี๋ยวเราก็จะชิม นี่นะคะเพื่อน งำจิ้มน้ำจิ้มไปน้ำจิ้มหวานอร่อยมากอยากจะบอก นี่ค่ะ แล้วก็งับ โคตรอร่อยอ่ะเพื่อนๆนี่นะคะ งำไว้นี่แล้วตัวนี้เป็นเนื้อ สไลด์นะคะ ติดมันเนี่ยสไลด์อร่อยมากเลยเนี่ย นี่ตัวนี้ก็เหมือนกัน นี่ก็เอาไปย่างเนยนะย่างเนยอร่อย มันจะหอมๆมาเพื่อน นี่ค่ะนี่แล้วก็นี่เป็นเนื้อลูกเต๋าเราเนี่ยชิม แล้วก็ จิ้มลงไป นี่ โอ้ยอยากจะให้ไปลองมากๆเลยเพื่อนค่ะ สุดจะบรรยายตอนนี้เหลือกุ้งละเราจะรับผิดชอบกุ้งว่าเราเอากุ้งมา4จานแล้วเรากินไม่หมดเรามานั่งกินกุ้งแล้วตอนนี้เพื่อนนี่ตามด้วยไอศครีมเนาะนี่จะเป็นของแม่เรานะคะนี่จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ แต่ว่าเรากินมะนาวตัวนี้จะเป็นวานิลาของป้าเรา เอาคนละ3ถ้วย enjoy มากวันนั้นเพื่อนกินกันแบบเต็มที่มากเลย นี่นะคะได้เสร็จแล้ว3ถ้วย ตบท้ายด้วยไอติมเนาะของเรารสมะนาวค่ะเพื่อน กินเข้าไปนี่ เมนูโปรดเลย ย่างเนื้อโคขุนแล้วก็ไอติมรสมะนาว วันนั้นเรากินไอติมไปประมาณ2ถ้วยถ้าจำไม่ผิดเพราะเราค่อนข้างที่ชอบกินไอติมมากเลยค่ะ กินต่อรับผิดชอบต่อให้หมดนะว่าถ้าไม่หมดคือเขาปรับค่ะเพื่อนค่ะ ไม่หมดคือปรับค่ะ เพราะว่าหัว259นี่คือค่อนข้างที่จะ ก็คือราคาก็ อาจจะสูงนะสำหรับคนที่คิดว่ามันเป็น คือปกติแล้วประมาณ230กว่าบาทนี่ก็ถือว่า สูงนะราคาเนาะแต่นี่แบบ259ก็แต่ว่ามันเป็นโคขุนนะเพื่อน มันก็โอเค นี่เราก็มากินกุ้งต่อเพื่อนค่ะ จะกินกุ้งให้หมดนะคะตอนนี้เนาะรับผิดชอบกุ้งแล้วว่าคือเราเอามาเยอะเกินไปเรากินไม่หมดนะคะ มันก็ต้องช่วยกันกิน เดี๋ยวจะโดนปรับนี่กุ้งน้ำจิ้มซีฟู้ดจะบอกว่าแซ่บมากเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานอร่อย นี่ ตอนนี้เรากินกุ้งอะ งำนี่ กุ้งอย่างเดียวตอนนี้กินกุ้งอย่างเดียวนี่ อุ้ย แค่กุ้งนะ 3-4 จานก็คุ้มแล้วเพราะว่ากุ้งตัวใหญ่มากเพื่อนๆค่ะ กุ้งสดแล้วก็ตัวใหญ่มาก สำหรับใครสายเนื้อนะคะห้ามพลาดเลยร้านนี้เนาะ น่าจะมีทุกจังหวัดไหมอะเดอะโคขุนเนี่ยเพราะว่ามันเป็นสาขาเป็นแฟรนไชส์ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะกินต่อกินให้หมดจานนี่เดี๋ยวเราก็จะกินไอติมเนาะ วันนั้นคืออิ่มมากแม่เราก็อิ่มป้าก็อิ่มพี่สาวก็อิ่มคือโคตรอิ่มเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ตอนนี้คือรับผิดชอบสิ่งที่เอามาเพราะกินไม่หมด <laughs> เราก็กิน ให้หมดแล้วเราก็จะกินไอศครีมเนาะแล้วเราก็จะเตรียมตัวกลับแล้วเพราะว่าร้านเขาปิด3 ทุ่มค่ะ ร้านเปิด เที่ยง ถึง3 ทุ่มนะคะแต่ว่าวันที่เราไปอ่ะเราไปช้าเนาะเขาก็เลยเลทเวลาให้เราแบบว่า ประมาณ3 ทุ่มครึ่งเนาะวันนั้นที่ออกจากร้านแต่คือร้านเปิดทุกวันนะคะร้านเปิดทุกวันตั้งแต่10 โมงถึง3 ทุ่มนะคะ แต่ว่าถ้าใครกลัวแบบไม่มีที่นั่งก็โทรจองได้เพราะว่าที่เราไปเราก็โทรจองนะเพราะว่าเรากลัวมันคนมันเต็มเพราะปกติร้านจะแบบคนแน่นมาก เราก็โทรจองแล้วก็ มาเขาก็เตรียมโต๊ะให้เราก็กินเลย นี่ น่าจะใกล้หมดแล้ว <laughs> คือตอนนี้รับผิดชอบที่มันเหลือนะเพราะว่าเรากินไม่หมดนะเพื่อนมันจะโดนปรับ กินกินกิน นี่งำ เอาให้หมดจานงำเอาให้หมดจานมา ทีนี้ก็จะมาต่อด้วยไอศครีมนะ ตบท้ายด้วยไอศครีมละลายหมดแล้ว ตบท้ายด้วยไอศครีมเนี่ย มะนาว ไอศครีมมะนาวรสโปรดเราเลยเพื่อนๆค่ะนี่งำงำ อร่อย เอาให้หมดก่อน ยังไม่หมด ยังไม่หมด เหลือนิดนึง เหลือนิดนึง พยายามกินให้หมด เหลือนิดนึง กินให้หมด เอามาเยอะกินไม่หมดเขาก็จะปรับนะเพื่อนค่ะ มันก็ต้องกินพยายามกินให้หมดเนาะ ถ้าเหลือเยอะมันก็น่าเกลียดนะ เรา เอามาเยอะ เราก็ต้องพยายามกินให้หมด นี่ กินให้หมด กินให้หมด อ้าว นี่ นี่ในถ้วย นี่ถ้วยหมดแล้ว เอาดูในหม้อ ในหม้อช่วยเขา กินให้หมด ตอนแรกก็ย่างๆนะเพื่อนค่ะ พักหลังๆมาเริ่มต้มละ รอย่างไม่ไหวละ แต่จริงไฟก็แรงอยู่ แต่ว่าเราแบบกิน แต่เราเป็นคนชอบกินย่างมากกว่าต้มนะ แบบชาบูเราไม่ค่อยชอบอะไร แต่แบบพวกย่างๆเงี้ย แบบหมูกระทะอะไรเงี้ย จะชอบ แล้วพวกย่างเนยเงี้ย อร่อย นี่นะคะ ตักมาช่วยเขา ไม่หมดเดี๋ยวจะโดนปรับ เดี๋ยวต้องกินไอติมก่อน เพราะไอติมจะละลายนะ กินให้หมดก่อน อร่อย วันนั้นไอติมซัดไป2ถ้วยนะ ก็ชอบมากเลย กินต่อค่ะเพื่อนนะ เหลือไม่เยอะ พยายามกินให้มันหมดในถ้วยนะ กินแบบว่า พยายามช่วยคนอื่นตอนเนี้ย กินให้มันหมด คือตอนนี้เรากินอะ แม่เราอิ่มแล้วนะ แม่เรานั่งรอแล้วตอนนี้ คือแต่ว่าเราพยายามรับผิดชอบในหม้อให้มันหมด เพราะว่าจะโดนปรับ นี่นะคะ แล้วก็เอาของแม่มากินต่อค่ะ รสสตรอเบอรี่ เพราะว่าแม่กินไม่หมด งำ <laughs> เป็นคนที่ชอบกินไอติมมาก เอา นี่ กินของแม่ต่อ แม่กินไม่หมด นี่นะคะ รสสตรอเบอรี่เนาะ ไอติมนี่มีทุกรสเพื่อนๆ ใครกินรสอะไรไปกินได้เลยเรื่อยๆ เราก็กินต่อไป อร่อย นี่ งำ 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 กินให้หมด เวลาก็ร้านก็จะปิดเนาะ เราก็ต้องรีบกินเนาะเพื่อนนะ รีบกินให้หมด นี่ พยายามกินให้หมด เกรงใจร้านเขาด้วยนะ เพราะว่าเราอยู่นานเขาก็รอปิดเนาะ พูดถึง เราก็พยายามกิน กิน กินให้มันหมด รับผิดชอบ ช่วยป้าช่วยพี่สาวนะคะ กินให้หมด เวลาก็เร่งนะเพื่อนค่ะ เวลาเขาก็จะปิดแล้วเนาะ เราก็รีบกินให้หมด อ่ะ สมมาพาควร เดี๋ยวก็มาเจอกันต่อไป คลิปต่อไปนะคะเพื่อนค่ะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้เนาะ บ๊ายบายค่ะ นี่คือผลงานในการกินนะเพื่อน เกลี้ยงเลยนะ ไม่เหลือค่ะ นี่ ไม่เหลือจริงๆ เกลี้ยงเลยค่ะเพื่อน เรียบร้อย แล้วก็ กลับค่ะเพื่อนค่ะ ถึงเวลาแล้วก็กลับเนาะ ร้านก็ปิดพอดีค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปนะคะ